เจอจับก็บ่ได้อยู่ค่ะ
มันอยากไปหลินโต
เออ มังมัง หงะ มาหาข่อยไงกล้วยอยู่ไหม มาหาอีกไหนนะ บองอยู่หับเกลือกเมื่อคือลองเท่าลองเกิดมาหมู่หันโอ้ยสิได้ใช้อีกกันนะ
ที่เจ้าขายให้ทอนบ่
เก็บแตง
มักแตงเด้อจ้า ว่าอีพอเก็บสีเขียวนี่บ่หมดอีพอบ่เห็นหง สีขาวเราเห็นอยู่
แตง
บอกให้มันเขานั่ง นั่นเรียบ
มันก็เป็นหลายสมละมาคูคูเว้นอีแล้วนี่ก็
เอาเห็ดหยังครัวอันนั้นนะลูกปลูกมะเขือกับครัวมะเขือปลูกมะเขือกับครัวมะเขือแจ้งมันเบิ่งกิน
นี่นะ นี่นะ
ปลูกอี
เป็นอะไร
ครัวน้ำอะไรแล้วมันจะกินจะ
ขึ้นไปยังล่าง
ปลูกแล้วหมูเกลือ
เนี่ย
หนา ผู้ชายเขาลุมแม่หงาผูกอยู่เรื่องแม่ไปงานซองเลย
แตง เต่า ไป
ได้เป็นแบบนี้ เครื่องปลูกต้นเขาไปขายอยู่บ้านมา มะเขือกันเป็นอีกเรื่องเก็บเอาไว้ แล้วมาพี่มาพี่มาอีกทำตาค่ะ นะ มาพี่ในหอมก่อน
แตงนี่เด้ตัวนี้
ทำม้วนโก
นี่เป็นถุง
แกง
แตง แตงแตง
แล้วก็บอกไม้
สิปลูกอยู่ บ่ได้กินกับแจ่วสิ
แกงมะเขือมะแตง ผักมะเขือถึงมะเขือก็เป็นดอก โอ้ยอีแม่มาเห็น
เด้หาในหมัก
มาที่ร้านนี้เลยหนึ่งที่หาท่านสิ
มึงแต่งข่าวกับปิดบ่ฮะ
ยังปากนั่นเขายังไม่ได้ปิดปากนี่ก็ปิด
เขือมะเขืออ้ามะเขือขาวครับ มะเขืออะ โอ้ มะเขือบักหลาแล้ว
เยอะมาก
พริกออกลูก3-4 มื้อก็พริกอีก3 มื้อมันก็พริกอีก ก็มันกินได้ก็พริกแล้ว ป้าไว้มันแก่นะ เพิ่งมันแก่เพิ่งหมากเพิ่งมันมอง เขือลูกเขือป้าเขือบ่หรอ บ่ไปเด้อบ่ปิดเด้อ ปิดแล้วบ่กินหั่น
พอดีกินกับแจ่วนะ
แป้งแม่นะ
ยำลวกลวกลวก
ไปซื้อยาสูบให้พ่อเฒ่าก่อนเด้อ
แป้งแม่โจ้ ตายเลยซื้อเงินซื้ออันยามาฉีดดอกมันหาแมงอันนั้นมาตอมดอกมันน่ะ มันบุกเขาแล้วมันบ่เป็น งามแม่จะเฮ็ดอย่าปิด โอ้ย ปิดออกมาอีกแล้ว
เดี๋ยว
เอาถุงยางไปเก็บไว้ก่อน ข่อยกองไว้นะ
ฮะ
บ่อนข่อยกองไว้นะ เอาถุงยางไปเก็บเอา
เป็นไงบ้าง
เย็นได้ ปะ กินก่อนเข้าไป นั่นได้เจ้านะ ไปจุ่มผ้านะแม่ปะ กินยาปะ ฮะ เอา
ไปขึ้นก่อน ไปลูกไป
ขึ้นก่อนครับ ไป มาเพาะถือหมากแตงนี่มันหนัก บ่ได้อุ้มได้ ไป มาซื้อเอาไป ไป มันอาจจะขึ้นก่อน แล้วมันจะขึ้นไปหลิ้นโหลด มันได้บัดนี้ค่ะ บืนบืนเกเก โอ้ โตก็
ผลงานเก็บมา เลยก็มา ไปเลย ไป ไป ถั่ว ถั่วกำลังขึ้น ส่วนว่าหมากแตง โอเค ได้เก็บ ปีได้ทุกอย่าง